สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีสิงห์ในเดือน เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ที่จัดได้ได้ไพ่ หกถ้วยนะครับผม หกถ้วยเป็นไพ่ของ ความ สุข การย้อนไปในอดีต แล้วก็ความหลังเก่าๆการนึกถึงอะไรที่มันแบบว่าย้อนยุคเก่าๆหรือเป็นคนที่ชอบอะไรที่วินเทจหรือพวกเกี่ยวกับเรโทรเรื่องอะไรเก่าๆที่แบบว่า นึกถึงบ้านเก่า นึกถึงสิ่งอะไรที่มันแบบใช้คำว่า ย้อนยุคก็ได้ความหลังเก่าๆหรือเรื่องแฟนเก่าก็ได้นะเรื่องอะไรบางอย่างที่แบบว่าเรามอบอะไรดีๆให้กับคนรุ่นหลัง มันไม่ใช่แค่เรื่องเก่าๆอย่างเดียวแต่ยังมุ่งไปสู่อนาคตได้ด้วย เดี๋ยวผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้มันคือพื้นดวงของชาวราศีสิงห์แต่ว่าพื้นดวงมันมีแค่คร่าวๆที่บอกมาเท่านั้น แต่ว่าพื้นดวงเนี่ยเราพูดกันเดี๋ยวผมจะพูดต่อ คือพื้นดวงแล้วก็บ่งบอกถึงอดีตได้แล้วยังบอกว่าไพ่ใบนี้คือช่วงนี้ของราศีสิงห์ว่าเป็นอย่างไร โดยเฉพาะแบบว่ามัน มันคือคร่าวๆนะไพ่ใบที่สองคืออดีตไพ่ใบที่สามคือปัจจุบันไพ่ใบที่สี่คืออนาคตเราเริ่มทำนายเพื่อไม่ให้การเสียเวลา จริงๆไพ่ใบนี้ถ้าเรา พูดก็คือคนที่ได้ไพ่ใบนี้ในช่วงเดือนช่วงปัจจุบันมันหมายถึงอะไร มันหมายถึงจะมีความรักเกิดขึ้นแต่เป็นความรักที่อาจจะได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไปได้หลายประเด็นมาก ได้เจอกับแฟนเก่า ได้เจอกับเพื่อนเก่า แล้วอาจจะพัฒนาแบบนี้คุยกันเล่นๆอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะถูกคอจากที่เคยอกหักเยอะๆแล้วบางทีพอเจอเพื่อนเก่าคนเนี้ยเขาอาจจะย้อนกลับมา แล้วก็กลายเป็นแฟนในที่สุด หรือบางคนถ้าไม่ได้เกี่ยวกับความรักเลยมันก็เกี่ยวข้องกับว่าความรู้สึกดีๆกับเพื่อนสมัยเด็กเพื่อนสมัยเด็กหรืออาจจะเป็นใครก็ตามที่มันแบบ อายุห่างกันมากๆแล้ว อาจจะรู้สึกดีกันก่อน อาจจะรู้สึกคุยกับเขามานานแล้วเราไม่ต้องเพิ่งเจอหรือว่ากลับมาเจอกันหรอกแต่คุณอาจจะมีแฟนเด็กกว่ามากๆหรืออาจจะเป็นแฟนอายุมากกว่ามากๆคือคู่รักต่างวัยอ่ะอืม ให้เรื่องความรัก เราราศีสิงห์วันนี้พูดดวง เขาเรียกว่าดวงปัจจุบันก่อนนะดวงปัจจุบันก่อน ว่าช่วงนี้มันเป็นยังไงแต่เดี๋ยวผมจะย้อนกลับมาพื้นดวงทีหลัง แต่ว่า ไพ่อันนี้มันตอบอะไรได้อีก ไพ่ใบนี้มันบอกว่าช่วงเนี้ยให้คุณ ถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกนะใช้คำเนี้ย คืออย่างเช่นว่าคุณทางตันแล้วคุณคิดอะไรไม่ออกแล้ว ให้คุณกลับไปหาพ่อแม่คุณไปกตัญญูต่อท่านกตัญญูต่อบิดามารดาแล้วมันจะได้ผลดีๆหรือบางทีกลับไปหาคนเก่าๆที่คุณคิดว่าเอ้า คุณคุณไม่น่าจะได้อะไรจากเขาแล้วหรือบางทีคนที่แบบว่าคุณลืมนึกถึงเขาไปแล้วให้ใช้จิตเนี่ยย้อนกลับไปหาตัวเองว่าคุณมีใครบางอย่างคนที่คุณยังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณเขาหรืออะไรยังไงแต่คุณจะได้อะไรจากเขากลับมา นี่บางอย่างคือคุณอาจจะคิดถึงครอบครัวมากขึ้นเช่นคุณอาจจะไปต่างประเทศแล้วคุณลืมครอบครัวของคุณไปครอบครัวได้ทั้งพ่อแม่ได้ทั้งพี่น้องได้ทั้ง หรืออาจจะเป็นครอบครัวที่มีลูกเมียของคุณได้ทั้งได้หมดนะแต่คุณอาจจะไปอยู่แดนไกลอะไรยังไงแล้วไม่ได้กลับมา ให้คุณกลับไปหาเขาซะ บางทีคุณอาจจะกลับมาประเทศไทยหรืออะไรแล้วแต่ นั่นแหละคือทางที่ถูกต้อง เอ่อเดี๋ยวผมพูดต่อแล้วมันจะยาวเดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยก็แล้วกันจึงบอกว่าไพ่ใบนี้คือการคิดถึงอะไรเก่าๆหรือเขาเรียกว่าสถานที่เก่าๆหรือบางทีก็การช่วยเหลือจากคนที่เห็นไหมเขามอบ ถ้วยให้กับเด็กคือการมอบอะไรบางอย่างที่มันแบบ แบบแค่แค่มอบความช่วยเหลือให้อะเพราะเด็กจะได้รับอานิสงส์มากก็อย่าไปกระเฮี้ยนกระหือรือกับผู้ใหญ่ก็ให้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เอาไว้บางทีจะบอกเราเก่งเราแน่เป็นวัยรุ่นเราเป็นคนรุ่นใหม่ อย่าไปคิดอย่างนั้นผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเราเราก็รับเอาไว้นั่นเองนะครับผม เนี่ยแหละ คือความเป็นคอนเซ็ปต์ของไพ่ใบนี้ ที่ถามว่าไพ่ใบนี้ตอบอะไรได้อีกคือคนที่ได้รับ ช่วงต่อจากมรดก หรือเขาเรียกว่าได้รับมรดกสมบัติเก่า มันก็ต้องได้ไพ่ใบนี้เลยบอกว่าบางคนไปดิ้นรนเอาฉันไปต่างประเทศไปอเมริกาไปอะไรยังไงแล้วคิดว่าดิ้นรนเองเก่งเก่งอะไรอย่างนี้มันจะดีมันไม่ดีนะครับผม ไปต่างประเทศนี่คือไปลำบากนะไม่ได้ไปสบายเลยบอกว่าบางคนคิดว่าฉันแน่ฉันมั่นไพ่ใบนี้บอกว่าให้ประมาณตน ทำไมเหรอ อันนี้ผมจะบอกพื้นเพของไพ่ใบนี้ผมจะพูด และอย่างหนึ่งคือไพ่ใบนี้มันบอกว่า ราศีสิงห์เนี่ยในช่วงนี้คือคุณอาจจะถ้าไม่ได้มีอะไรปัญหาอะไรมากหรือแย่ในดวงมากเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าอาจจะได้กลับไป ที่เก่าๆเช่นถ้าคุณไปต่างประเทศราศีสิงห์มีอะไรเกี่ยวพันหรือเกี่ยวพันกับต่างประเทศมากต่างประเทศมากเช่นไปแต่งงานกับ ผู้ชายต่างประเทศผู้หญิงต่างประเทศหรือไปใช้ชีวิตต่างประเทศแดนไกลแต่คุณจะแต่แล้วจะรอดคุณจะอยู่ที่นั่นตลอดชาติหรือไงคุณต้องกลับมาเมืองไทยกลับมาอะไรอย่างนี้มันต้องเป็นแบบนี้แหละ ผมจะเน้นเมืองไทยเป็นหลักเพราะผมก็อยู่ประเทศไทยไงผมก็เลยใช้คำว่าเมืองไทยเป็นหลักอาจจะกลับมาบ้านอาจจะกลับมาอะไรหรือถ้าคุณไม่ได้คิดจะกลับมาตลอดก็อาจจะกลับมาบางช่วง นั่นแหละแต่ยังไงบางคนอาจจะมีดวงแบบนี้นี่คือดวงช่วงนี้นะคือบางคนอาจจะกลับมาแล้ว ไอ้นี่เขาเรียกว่า กลับมาแล้ว เขาเรียกว่ามามาอยู่ชั่วคราวเลยแล้วแต่นะนี่ผมไม่เกี่ยงนะแต่ว่ากลับมาเนี่ยคือมารับช่วงต่ออะไรก็แล้วแต่นะใช้คำนี้นะผมพูดมากนะคะเป็นพวกแบบอะไรนั่นนี่ แต่ว่าจริงๆจะบอกว่า ไพ่นี้ทำนายราศีสิงห์ว่าพื้นดวงเป็นยังไงจริงๆราศีสิงห์เนี่ย เป็นคนที่ มีศักยภาพสูง แล้วก็ มักจะได้คู่ต่างวัย เช่นคุณอาจจะเป็นผู้หญิงชื่อลินดาหรืออะไรแล้วแต่นะขอสมมุตินะนี่ชื่อสมมุตินะแต่ไปแต่งงานกับนายโรเบิร์ต ชาวต่างชาติเหมาะมาก แต่ว่านั่นเป็นแค่ตัวเลือกตัวหนึ่งเท่านั้นคุณจะเอานายโรเบิร์ตก็ได้หรือไม่เอานายโรเบิร์ตก็ได้ นั่นแหละคือลักษณะราศีสิงห์ที่คุณจะเลือกชาวต่างชาติก็ได้ไม่เลือกชาวต่างชาติชาวต่างชาติก็ได้ มันคือตัวเลือกของคุณแต่ส่วนมากผมเห็นมาเกือบทั้งนั้นว่าถ้าไม่ได้ชาวต่างชาติคุณก็ต้องไปอาศัยต่างจังหวัดไปอาศัยอยู่ภูมิลำเนาอื่นหรือชาวไปอาศัยอยู่ต่างประเทศ อะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้ผมหิวน้ำมากเลยเพราะว่าปากผมมันไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ ผมใส่อารมณ์หรือว่า action อะไรมากๆเนี่ยปากผม ไม่รู้นะ เลยบอกว่าไพ่ใบนี้คือ ถ้าคุณเครียดคุณกังวล ให้กลับมาดูใจตัวเองแล้วก็คุณจะพบทางออกแล้วก็กลับมาอยู่ภูมิลำเนาภูมิลำ ภูมิลำเนาเดิม นั่นเองกลับมานะครับไม่ได้กลับมาตลอด แล้วแต่คุณจะกลับมาตลอดแล้วอาจจะพบทางออกว่าเออบ้านเราก็ดีสุดแล้วหรืออาจจะกลับมาชั่วคราวก็ได้แล้วแต่ และเนี่ยไพ่ใบนี้มันหมายถึง การรับช่วงต่อจากมรดกเป็นหลัก หรือการได้คู่ครองต่างวัยต่างชาติต่างแดน มันก็แบบนี้เหมือนกันคือส่วนใหญ่คู่ครองที่ต่างวัยก็มักจะเป็นต่างแดนหรืออะไรแล้วหรือคู่ครองที่มีอะไรบางอย่างที่ต่างกับเรามาก นี่คือไพ่ใบนี้นะครับผม ตอนนี้ก็เหมือนกันพื้นดวงก็เหมือนกันส่วนใหญ่แล้วราศีสิงห์จะทำอะไรใหญ่ๆเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ ชอบลุยชอบสู้ชอบบู๊ คุณเลยต้องมีอย่างนี้บ้างคือความซอฟต์เห็นไหมว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่ ปกป้องเขาได้ เห็นไหมว่าตึกอารามบ้านช่องที่ว่ามันมั่นคงอ่ะ แต่เขาต้องการความมั่นคงแต่ชีวิตของราศีสิงห์ก็ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่เหมือนกับต้องระหกระเหินอยู่ตลอดเวลาสิงโตมันต้องการความมั่นคงนะต้องการสร้างความมั่นคงให้อาณาจักรของเขาต้องการมีเมียเยอะๆก็สังเกตดีเมียสิงโตมันเยอะเต็มไปหมดแต่มันไม่ใช่ว่า สิงโตมันมีเมียเยอะก็จริงนะ แต่ว่าไม่ใช่ว่ามนุษย์หรือ มนุษย์จริงๆต้องมีเมียเยอะหรือเปล่าเราลองคิดดู อืม ผมให้คุณคิดนะ อืม จริงๆราศีสิงห์ รักเดียวใจเดียว แต่ว่าถ้ามีลูกมีเมียแล้วจะเป็นคนรักเดียวใจเดียว แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ายัง หาสิ่งนอกตัวมา ประทังตัวเองมากเกินไป มันก็จะทำให้มีปัญหาในชีวิตเกิดขึ้นได้ประจำประจำไพ่ใบนี้ถามว่า ง่ายๆเลยนะวันนี้ผมง่ายๆเลยไม่ต้องอะไรเยอะ คือย้อนกลับมาดูใจตัวเอง อย่าส่งจิตออกนอกมากเกินไป ฟุ้งเฟ้ออะไรอย่างเงี้ยไม่ดีครับผม ยิ่งผมจะบอกว่าพักเนี้ยคือคุณจะต้องกลับมา หรือว่ากลับมาบางทีนะไพ่นี้เราเรียกง่ายๆว่าการรับช่วงต่อกิจการจากครอบครัว แล้วแต่นะ แล้วไพ่ใบนี้คืออะไร ไพ่ใบนี้คืออดีตผมจะบอกว่ามันจะพีคตอนนี้แหละ จริงๆราศีสิงห์เนี่ย ดื้อ จริงๆไพ่ใบนี้ก็บอกว่า วันนี้ผมพูด พูดพื้นดวงไม่มากนะ พื้นดวงผมจะพูดคร่าวๆเองวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวพูดแล้วมันจะกินเวลายาวไปแล้วคุณจะรำคาญผมอีก ก็เลยบอกว่าพื้นดวงเราก็รู้อยู่แล้วราศีสิงห์เป็นชอบไปต่างประเทศ มีเรื่องที่ต้องจรจากจากบ้านไกล แล้วก็เก่ง แต่จะบอกว่าตอนหนุ่มตอนสาวบางคนเจ้าชู้ไก่แจ้เลยนะ เป็นพวกเจ้าชู้นะครับผมเจ้าราศีสิงห์เนี่ยส่วนใหญ่ตอนหนุ่มตอนสาว แต่พอเวลาที่เลยวัยหนุ่มวัยสาวมาก็จะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีได้ คุณจะไปเหมารวมนะว่าราศีสิงห์เจ้าชู้หมดอันนี้ไม่ได้นะ ราศีสิงห์เนี่ยจะเจ้าชู้ก็ต่อเมื่อพลังทางเพศเขาเยอะ เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าดูดวงส่วนตัวนี่เดี๋ยวมันกว่านี้เยอะ ดูดวงส่วนตัวก็อาจจะไลน์มาเลยแล้วแต่ แต่ว่าหลังไมค์นะครับดวงส่วนตัว แล้วแต่คุณจะเชื่อผมไม่เชื่อผมนะ อืม แต่ไพ่ใบนี้คือ คือมันเป็นไพ่คนพาลน่ะ มันหมายถึงว่าอดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่นานเนี่ย อดีตนะครับผม มันรวมได้ถึงตลอดมาที่ว่าคุณเคยใช้ชีวิตยังไงมาได้ด้วย จะบอกว่า ดื้อ ราศีสิงห์ไม่ใช่คนง่ายๆนะใช้คำนี้ อย่างเช่นหมอบอกว่า หมอบอกว่าให้ รักษาสุขภาพ อย่าไปกิน ของหวาน อย่าไปกินของตอนกลางคืน ราศีสิงห์ไม่ฟังหรอกครับ อันนี้ขอพูดตรงๆนะ ราศีสิงห์ไม่ฟังหรอกครับ ก็จะกินตามใจฉันอะฉันอยากกินก็กิน หมอบอกอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ไม่ฟังหรอกครับ ยังไงก็จะกิน ยิ่งคุณอายุมากคุณยิ่งดื้อตาม วัยของคุณที่คุณ มากตาม ไม่ใช่ว่าอายุมากน่าจะฉลาดขึ้น อายุมากไม่ได้ด่าว่าโง่นะ แต่อายุมากคุณจะยิ่ง มีความเขาเรียกว่าความดื้อ ใช้คำว่าความดื้อนะ ถ้าเกิดจะให้สับฟังง่ายๆ ก็ยิ่งอายุมากก็จะยิ่งดื้อ พอยิ่งดื้อเสร็จ เขาเรียกว่า ผมไม่พูดดีกว่านะเดี๋ยวจะหาว่าด่า แต่ยังไงความดื้อตรงเนี้ย บางคนเขาเรียกว่าชอบที่จะตามใจตัวเองอะไรอย่างนี้ดีกว่านะ อืม แต่ใบเนี้ย ผมไม่ได้บอกว่าอายุมากไปเรื่อยๆแล้วมันจะเป็น คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แต่ไพ่ใบนี้อย่าลืมว่ามันคือช่วงอดีตคือหรือเริ่มต้นชีวิต หรืออดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่นาน อย่าไปปะทะกับใครมาก เพราะถ้าเกิดคุณทำนิสัยที่ไม่ดี ทำ ทำ ผมจะบอกว่าทำไมผมทายในทางที่ไม่ดีซะเยอะ เพราะว่าราศีสิงห์ที่ผมทำนายเนี่ย มันไม่ค่อยจะดีเลยในช่วงนี้ ก็ขอให้ระงับอารมณ์ตัวเองหน่อย เพราะช่วงนี้คุณอาจจะเจอแฟนได้สำหรับราศีสิงห์ที่ยังไม่มีแฟนนะ ใช้คำนี้นะ แต่ว่า ราศีสิงห์ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ เพราะไพ่ใบนี้คือ บางคนที่ต้องการสร้างครอบครัว บางคนที่อยากจะมีครอบครัวที่ดี จะมีได้สมบูรณ์ เห็นไหมว่าไพ่สิบถ้วยชัดเจนเลย บางคนที่อยากจะต้องการอะไรสักอย่างในเรื่องการเงินการงานโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวย จะประสบผลสำเร็จในช่วงนี้แหละ อดีตถามเมื่อไหร่ก็ห้าเดือนก่อนก่อนที่จะถึงเดือนเมษายนที่ผมทำนาย อาจจะเป็นสักเดือนกุมภามีนาก็ได้ แต่ช่วงเดือนเมษามีมีนาเมษาถึงพฤษภาช่วงปัจจุบันเนี่ย ยังไงก็ดี เพราะว่ามันได้สิบถ้วย สิบถ้วยนี่คือคุณคิดอะไรที่คุณตั้งเป้าปรารถนาอะไรเนี่ย เตรียมตัวสมหวัง สมหวังในที่นี้บางทีเรื่องครอบครัวก็ดีด้วย บางคนอาจจะมีความสุขอยู่กับลูกเล็กๆ มีความสุขอยู่กับแฟน มีความสุขอยู่กับหมาสักตัว ก็เป็นไปได้นะครับผม อืม อาจจะมีหมาสองตัวก็ได้นะ อืม แต่ว่าไพ่ใบนี้ก็ยังบอกว่า แค่แค่เหมือนมัน มันเป็นไพ่สมหวังอะ คืออยากจะสมหวังอะไรมันจะได้ตามนั้นในช่วงนี้ครับผม เพราะว่าการงานอะไรคุณมี แต่ผมจะบอกว่าทำไมไพ่ใบนี้มันถึงอยู่ข้างบน เพราะว่ามันมีโชคลาภจากครอบครัวนั่นแหละ บางคนไปต่างประเทศต่าง บางคนนะ มันจะมีวิธีแก้เรื่องโชคลาภเกี่ยวกับครอบครัว เอ้ย เรื่องดวงเกี่ยวกับครอบครัว ว่าต้องกลับมารับมรดกอะไรยังไง บางคนไม่อยากรับจริงๆนะสำหรับราศีสิงห์ เพราะว่าชอบไปดิ้นรนชอบอะไรแบบทะเลาะกับพ่อแม่ เหมือน <laughs> ทะเลาะกับพ่อแม่ก็เป็นพวกลูกอะไรอะ เออ ก็ไปต่างประเทศแบบ อ่ะ ฉันไม่อยู่กับพ่อแม่แล้ว ฉันไปต่างประเทศดีกว่า ฉันจะไปดิ้นรนเอาเอง ถามว่าพวกนั้นชีวิตมันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่หรอก แต่ว่าพอคุณไปต่างประเทศมันได้รับประสบการณ์ที่ดี ก็คือหมายถึงว่าได้ไปลำบากได้ไปเรียนรู้ แต่ชีวิตก็ลำบากอย่างที่ผมบอกจริงๆ ก็คือจะบอกว่าถ้าคุณมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ย ก็อีกเรื่องหนึ่ง เท่านี้เลยบอกว่าความสุขไง ความสุขกับลูกกับเมีย บางคนก็จะไม่ได้ขออะไรมาก ก็มีความสุขกับที่ต่างประเทศ นั่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือมันกลับมาไม่ได้แล้วก็คือไปเสวยสุขที่ต่างประเทศหรืออาจจะไม่สุขก็ได้นะผมพูดตรงๆนะผมปากหมาอย่างนี้แหละ และพอสุดท้ายใบนี้ไม่ดีนะคือจะมีปัญหามีเรื่องอีลุงตุงนางในอนาคตสำหรับราศีสิงห์ราศีสิงห์มัน เป็นดวงเดินทางเป็นดวงที่แบบว่าดวงต่างประเทศดวงที่ต้องต่อสู้ดวงดิ้นรนดวงไม่ยอมใครแล้วก็มันเป็นดวงชอบปกครองคนอื่นด้วย แต่ผมจะบอกว่าราศีสิงห์มันเป็นดาวนพเคราะห์ที่ชอบปกครองคนอื่น อย่างที่ผมบอกว่าดาวราศีสิงห์มันเป็นดาวพระอาทิตย์ดาวธาตุไฟคุกรุ่น เพราะฉะนั้นราศีสิงห์เป็นคนไม่ยอมใครครับใช้คำนี้ โหที่ผมทายมานี่ทายแหลกเลยนะทายดูเหมือนว่าจะไม่เมตตากับราศีสิงห์เลยแต่ราศีสิงห์ไม่ยอมใครจริงๆ เห็นไหมว่าเลยเกิดการทะเลาะอีลุงตุงนางเกิดขึ้นเพราะทำไมเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวที่ไม่ยอมใคร ผมมองว่าราศีสิงห์ต้องระวังดาวอังคารไว้เยอะๆ ก็คือระวังคนเกิดวันอังคาร ให้ระวังไว้เยอะๆเพราะคุณจะมีปากเสียงทะเลาะกับเขาได้นะก็ให้ระวังหน่อยนึงแต่ถ้าคุณมีดาวอื่นอันนี้ความจริงจะอยู่ในการดูดวงขั้นลึกที่ว่าต้องมาดูดวงส่วนตัว ก็คือจะจะบอกให้เคล็ดลับนิดนึงว่าถ้าคุณเจอคนเกิดวันอังคาร ระวังให้ดี คุณจะมีเรื่องกับเขาแล้วถ้าเกิดคุณเจอคนเกิดวันอังคารคุณเป็นราศีสิงห์แล้วคุณวันอาทิตย์ด้วย คุณจะบอกว่านั่นยิ่งต้องระวังให้ดีใหญ่คุณจะเอาเข้ามาร่วมทุนร่วมงานร่วมหุ้น คิดดูดีๆไม่ได้มาห้ามนะเดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยจู้จี้จุกจิกเรื่องมากชอบห้าม ผมพูดตรงๆเจอวันอังคารเข้าไปและถ้าวันอังคารแล้วมีพลังของอังคารมีเลขสามเกิดวันที่สามอีกจบ เอาพูดตรงๆนะอืม เนี่ยเห็นไหมว่าไพ่ใบนี้คือห้าไม้เท้าคือต่อไปสิ่งที่คุณเนี่ยเห็นไหมมันอาจจะสมหวังเรื่องความรักในสมหวังบางคนได้แต่งงานนะบางคนได้มีมีอะไรที่ดีจริงๆหรือบางคนอาจจะโชคดีบางคนอาจจะมันให้ดีๆในช่วงนี้แต่ต่อจากนั้นหลังจากเดือนเมษาพฤษภามิถุนาไม่ดีเลยครับ มันจะมีเรื่องอีลุตุงรังเรื่องอะไรต่างๆยิ่งถ้าใครเป็นนักการเมืองยิ่งถ้าใครเป็นอะไรคุมอะไรใหญ่ๆใหญ่ๆโตๆหรือต้องดีลกับคนมากๆจะมีปัญหาทะเลาะ จบไปแล้ว ผมก็อย่างนี้แหละ ผมมีอะไรผมทายตรงๆถ้าใครที่จะมาดูหมอดูลายมือ หรือดูไพ่ยิปซีดูโหงวเฮ้งผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line oa ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ก็ได้ ไลน์ทาระสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป Line oa ใต้ด้านล่าง Line oa เป็นลิงก์นะ ก็ฟังด้วยนะอืมไลน์ oa ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือ ไลน์ทาระสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube เป็นช่องทางสำรองเอ้ยเป็นช่องทางหลักไลน์ทาระสองหกเป็นช่องทางหลักทักมาก็เป็นไลน์ดีนะส่วน Line oa ก็เป็นลิงก์ ผมดูสดๆผ่านทาง โทรไลน์ไม่พิมพ์ส่งไปไม่อัดเสียงส่งไป ผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์เต็มที่ผ่านทางโทรไลน์ก็พูดชัดเจน ผมไม่เหมือนหมอดูคนอื่นทั่วไปแน่นอน พิเศษกว่าเยอะ ก็ดูสดๆผ่านทางโทรไลน์เลย เต็มที่ ผมดูลายมือพี่ซิงโอเฮงหรือจะดูสังอย่างหรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ อืม เต็มที่นะครับผมเต็มที่ ก็ผมมีการจบจากสมาคมโหรใบประกาศจบจากสมาคมโหรในประเทศไทยในพระราชินีอุปถัมภ์เป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมายด้านลายมือพี่ซีและโหงวเฮ้งนะ ก็มีประกาศเป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมาย และมีการโค้ชด้าน Neuro Linguistic Programming เป็นมีใบโค้ชถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม ก็ศาสตร์การโค้ช Neuro Linguistic Programming หรือ เอ็น แอล พี นะครับผม ใครต้องการมาที่สำนักงานมาได้นะ อืม ขอ location ขอที่อยู่ที่สำนักงานมาได้ หากที่เห็นตัวเป็นๆแบบจับมือคุยกันแบบอะไรยังไง เอากาแฟมานั่งกินหรือที่สำนักงานก็มาได้ที่สำนักงานนะครับผม มีลายมือพี่ซีของเฮงตัวเลขแบบชุดใหญ่คุยกันยาวๆไปเลยที่สำนักงานสี่อย่างจุใจนะครับผม หรือจะเป็นแบบธรรมดาราคาจะย่อมเยาลงมาหน่อย ถ้าแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจำกัดประมาณชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานนะครับผม ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดถูกใจ กดถูกใจกดติดตามนะครับผม วันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ